ปัญหาส่วนใหญ่ของสายเทรดสั้นคือเข้าเร็วออกเร็ว และมักจะเจอการเบรคหลอก หรือ false signal แถวแถวแนวรับแนวต้านของวันก่อนหน้า แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ มันคือโอกาสในการทำกำไรต่างหากสำหรับการเบรคหลอก วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเทรดกราฟเปล่า M สิบห้า ที่ไม่พึ่งอินดี้แม้แต่ตัวเดียว ใช้เพียงแค่ High Low ของวันก่อนหน้า ตรงไปตรงมาทำซ้ำได้ และที่สำคัญคือผลทดสอบจริง หก เดือนบนกราฟของ Tickmill Broker สามารถทำกำไรได้มากถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูสถิติการทดสอบบนกราฟจริงกันก่อน แล้วค่อยมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเลือกรับเทคนิคฟรีได้ทาง ไลน์ at sharingtradeschool ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว let's go จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบจริงนะครับบนกราฟของ Tickmill Broker Broker ที่มี เอฟ ซี เอ License จาก ยู เค นะครับค่า spread บวก Commission ต่ำที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในโบรกเกอร์ที่เปิดตลาดในประเทศไทยเพื่อนๆลองเช็คได้จาก MyFXBook นั่นเองครับก่อนอื่นผมต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าผมต้องการทดสอบระบบนี้บนกราฟของคู่เงิน ยู เจ Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เทรดสั้นเทรดเร็วนะครับ ต้องการระบบที่จบในวันนะ คลิปนี้ดูให้จบนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ เน้นย้ำเพื่อนๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไรครับ สถิตินะครับมันหลอกกันไม่ได้ที่อื่นอาจจะไม่มีสถิติมาให้ดูนะครับ แต่ก็อาจจะทำเป็นสื่อการเรียนรู้ออกมานะครับ ว่าเข้า buy ตรงนี้ stop loss ตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วมันจะทำกำไรได้นะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วไม่รู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นคุยกันด้วยสถิติจะดีที่สุดนะครับ เพราะเพื่อนๆสามารถนำสถิติที่ผมสอนในวันนี้ไปทำการทดสอบด้วยตัวของเพื่อนๆเองได้แน่นอนนะครับ แต่อย่าลืมผมใช้กราฟของ Tickmill Broker นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker เพื่อให้ได้ค่า spread บวกคอมมิชชั่นพิเศษนะครับที่ต่ำกว่าปกติอีก อย่าลืมเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าทางผมมีดีลพิเศษนะครับกับ Tickmill Broker นั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า stat ที่แท้จริงนะครับมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Risk per trade วันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ ทุนหมื่นเหรียญ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่า Win Rate แม้จะเป็นการเทรดสั้นนะครับ แต่อยากให้ดูตรงนี้ดีๆนะครับ Win Rate สูงถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ พี แอนด์ แอล นะครับ ผมทำการทดสอบระบบนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับ คือเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า หก เดือน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทรดไปทั้งหมด หกสิบแปด ไม้ ชนะ สี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบห้า Profit Factor สูงถึง สองจุดห้าแปด นะครับ Maximum Drawdown นะครับ ต่ำเพียง สิบแดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังสอบกองทุนอยู่ สามารถลด risk per trade ตรงนี้ลงนะครับ ให้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเพื่อนๆนำระบบนี้ทดสอบก่อนนะ แล้วค่อยไปทำการสอบกองทุนนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆสอบผ่านอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าการเทรดสั้น M สิบห้า คู่เงิน ยู เจ โดยไม่ใช้ indicator เลยแม้แต่ตัวเดียวใช้เพียง High Low ของวันก่อนหน้านั้น มีเคล็ดลับการเทรดและวิธีการเทรดอย่างไร เชิญชมต่อได้เลยครับ อัปเดต เอ ไอ Forex Hunter จบเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ปิดบวกรวม สิบเก้า เดือน ทำกำไรสูงรวมกว่า หนึ่งร้อยจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ Maximum Drawdown ต่ำเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สถิติรันยาวนานถึง ยี่สิบสี่ เดือน ผ่านทุกข่าวทุกสภาวะตลาด MyFXBook ของจริงทักดูได้ตลอด เริ่มให้ เอ ไอ ดูแลพอร์ตของเพื่อนๆได้แล้ววันนี้ สนใจทัก ไลน์ at sharingtradeschool ได้เลย มาถึงช่วง Set Indicator นะครับ บอกเลยว่าไม่มีนะฮะ เพราะว่าเราเทรดกราฟเปล่านะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆตั้งแต่ต้นคลิปนะ แต่สิ่งที่ผมจะต้องให้เพื่อนๆเซตขึ้นมานั่นก็คือตัวแบ่งวันนะครับ เนื่องจากเราเทรดเป็นลักษณะของ day trade นะ ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับที่ Trading View นะ แล้วก็มาเลือก Setting นะครับ กด Event นะครับ แล้วก็มาติ๊กถูกนะครับที่หน้า Section Break ของผมก็จะเป็นเส้นประสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ มันก็อาจจะตีกับเส้นที่ผมทำการทดสอบ backtest ให้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือให้เพื่อนๆปรับนะครับ ยู ที ซี ตรงนี้เป็นบวกสาม step ทั้งหมดนะครับ มันจะมีเพียงแค่สาม step เท่านั้นเองนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าตรงนี้คือเส้นแบ่งวันนะฮะ เนี่ยนี่ก็จะแบ่งวันนะครับ วันนี้คือวันที่สี่ เดือน June นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นวันที่ห้า June นั่นเองนะ โอเค มาเริ่ม step กันเลยนะครับ กฎข้อที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนั่นคือผมจะหา high และ low นะครับของวันก่อนหน้านะครับ สมมุติว่าตรงนี้คือวันก่อนหน้านะครับ วันนี้วันที่เก้า สมมติว่าเราอยู่กันวันที่สิบ เพื่อนๆทันไหม เรามองย้อนหลังไปหนึ่งวันนะครับ คือวันที่เก้า แล้วเราก็มองหาจุดสูงสุดนะครับ อ่าอันนี้ time frame สิบห้า นาทีนะครับ จุดสูงสุดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ตีกรอบ อันนี้คือจุดสูงสุด และจุดต่ำสุดอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ตีเป็นเส้นนะครับ แนวนอนลงมาเลยง่ายๆนะครับ อ่า อันนี้คือจบวันนะครับ อันนี้คือ step ที่หนึ่ง ง่ายมากๆ step ที่สองถัดมานะครับ ผมจะรอให้มันมีการเบรกนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เช่น กรณีนี้นะครับ มีการเบรกนะครับ ด้านบน การเบรกนะครับ ดูอย่างไรนะครับ ผมจะเน้นในเรื่องของการดูราคาปิดนะครับ เช่นตรงนี้ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มีการเบรกเส้นสูงสุดนะครับ หรือว่าจุด high ของวันก่อนหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะถือว่าเป็น step ที่สองนะครับ ถือว่าราคามันยืนขึ้นไปได้ เปิด buy เลยไหม คำตอบนะฮะ คืออย่าเปิด buy เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นกับ false break false break คืออะไรครับ คือการเบรกที่มันไม่ไปนะครับ แบบลักษณะแบบนี้เบรกปุ๊บ เห็นไหมฮะ กราฟมันม้วนกลับลงมา นี่แหละครับคือ false break เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ step ที่ สอง ผ่านไปนะครับ คือการเบรกเราจะไม่เข้าจังหวะนี้นะครับ เราจะไปเข้าจังหวะที่ สอง นั่นคือต้องรอให้ราคามันม้วนกลับมา แล้วปิดได้ต่ำกว่าเส้น high ที่มันเคยเบรกอ่าเพราะฉะนั้นแท่งสำคัญของเราจริงๆนะครับ ก็คือแท่งเทียนแท่งนี้ครับ ที่ราคาปิดเห็นไหมครับเพื่อนๆมันปิดได้ต่ำกว่า high ที่มันเคยเบรกผ่านไปทันไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเจอทรงแบบนี้นะครับอ่าไม่ bad แน่นอน เปิด sell ได้เลยนะครับ ที่ราคาปิด เอส แอล ฟังดีๆนะครับ วางไว้ที่ swing high นะครับ กรณี sell นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีขา buy เดี๋ยวทำให้ดูทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วง ดูคลิปนี้จบนะครับ เทรดเป็นอย่างแน่นอน เปิด sell นะครับ คำนวณความเสี่ยงให้ดีตรงนี้ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่า อ่า อันนี้ก็แตะ ที พี ไปเรียบร้อยนะครับ ง่ายไหม ง่ายสุดๆนะครับอ่าเพียงแค่เพื่อนๆตี High และ Low เป็นเท่านั้นเองนะครับอ่ะไปไปต่อนะครับ เมื่อจบวันแล้วนะครับ เราไม่เทรดอีกแล้ว ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ เข้าวันถัดไปนะครับออเดอร์นี้เราเคลียร์ไปแล้วเนาะเราก็ต้องมองหาอะไรครับ High และ Low ของวันก่อนหน้านะครับเพื่อนๆอ่ะก็มองนะครับ จุด High อยู่ด้านบนนะครับ Low จะอยู่ด้านล่างนะครับ บริเวณไหนก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ปล่อย order play ครับ แล้วก็ดูว่ามันไปเบรกฝั่งไหน ข้อสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆ ราคาปิดเป็นไงครับ ในเคสนี้ปิดได้เลยครับ break high นะครับ ปิดได้สูงกว่าเส้น high ของวันก่อนหน้าตรงนี้ แล้วผมก็ต้องรอถ่ายครับ แท่งเบรกกลับลงมานะครับ เพราะผมมองว่ามันต้องเบรคหลอกนะ เราจะเข้าเมื่อเบรคหลอกเท่านั้น นั่นก็คือแท่งเทียนแท่งถัดไปนั่นเอง เพราะอะไรครับ เพราะมันมีราคาเลยฮะปิดที่มันต่ำกว่าเส้น high ที่มันเคยเบรกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ดังนั้นนะครับเพื่อนๆเจอการเบรคหลอกเรียบร้อยนะครับ เจอแท่งปิดสูงกว่าแล้วก็เบรคหลอกลงมาเปิด sell ได้เหมือนเดิมนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่า ตู้มฮะเรียบร้อยนะครับ ที พี ไปอีก หลังจากนั้นทำไงเอ่ย รอจบวันครับอ่าเก็บเงินเรียบร้อยนะครับ จบวันเสร็จเพื่อนๆทำอะไรต่อนะครับ เพื่อนๆก็ตั้งหา high นะครับ และอะไร low นะฮะของวันก่อนหน้านะครับ ก็คือตรงบริเวณนี้ หลังจากนั้นนะครับ เปิดวันมาเป็นไงเอ่ย ราคาก็วิ่งลงมานะครับ คราวนี้ลงมา break low ด้านล่างนะครับ เช็คราคาปิดนิดนึงนะครับ เราจะไม่เอาแท่งที่แค่แหย่หางนะครับ เราต้องปิดด้วยนะ ปิดต่ำกว่าเส้นนี้ พอปิดเสร็จนะครับ อันนี้เข้า step ที่ สอง แล้ว โอเคป่ะ step ที่ หนึ่ง คือตั้ง high low นะของวันก่อนหน้า step ที่สองนะครับคือเบรกลงมาแล้ว เข้าเลยไหม sell ไหม ไม่ sell นะครับ เราจะรอให้มีการปิดกลับขึ้นไปนะครับ เหนือเส้นที่มันเคยเบรกลงมานั่นเองแต่ถ้ามันไปต่อแบบนี้อยู่เฉยๆนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะ อยู่เฉยๆนะครับ เราต้องมองหาจังหวะนะ แต่ถ้าจบวันมันยังไม่กลับขึ้นไปเบรกนะครับ ก็ให้ cancel ทุกอย่างทิ้งนะครับอ่ามันถือว่า cancel strategy นะครับ มันยังไม่มีออเดอร์นะ แล้วก็รอเทรดวันใหม่นั่นเองนะครับ เคสนี้คือเคสที่จบวันแล้วไม่ได้ทำอะไรครับอ่าเพื่อนๆก็จะเจอนะครับ ผมก็เอามาให้เพื่อนๆเรียนรู้ทุกๆเคสนะครับ แบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ แต่อะไรครับ ขึ้นวันใหม่แล้วให้เพื่อนๆหาอะไร High Low ของวันก่อนหน้าเช่นเดิมนะครับ อันนี้คือ Low และ High อยู่ไหนนะครับ จุดสูงสุด น่าจะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ นี่คือ High นะครับของวันก่อนหน้า หลังจากนั้นก็ไปต่อครับ ดูว่ามันไปฝั่งไหน โอเค มันเลือกที่จะอะไรครับ เบรกลงมาทางด้านล่างนะครับ คือเบรกขา sell เพราะฉะนั้นเพื่อนก็ต้องทำการอะไรครับ รอให้มันมีการ buy กลับขึ้นไปนะครับ เจอแล้วนะครับ แท่งไหนเอ่ย แท่งนี้ครับ ราคาปิดปิดสูงกว่า เห็นไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆเปิด buy ได้เลยครับ อันนี้คือเคสตัวอย่างของการเปิด buy นะครับ buy ที่ราคาปิด เอส แอล นะครับ วางไว้ที่ swing low ด้านล่างนะครับ จุดหมุนด้านล่าง โอเค ตรงนี้ก็ปิด ที พี ไปสำหรับการเปิด buy นะครับ มีตัวอย่างทั้ง sell ลงมานะครับ สองไม้ไม่ได้เล่นไม่ได้เทรดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มาแวะเปิด buy นะครับ เพื่อนๆก็เห็นตัวอย่างขา buy แล้วนะเอาไปต่อนะครับ ถัดไปทำไงเอ่ย รอจบวันนะครับ จบวันเสร็จเกิดอะไรขึ้นนะครับ มองหาอะไร หา high หา low เห็นไหมฮะเพื่อนๆ แล้วก็ดูการเบรก อ้าว มันเบรกตั้งแต่เริ่มวันเลยนะฮะ ก็ไปปิดได้สูงกว่านะครับ เช็คราคาปิด หลังจากนั้นต้องรออะไรครับ รอการวกกลับลงมานะครับ อันนี้คือวกกลับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่า เราก็ต้องทำการเปิด sell นะครับเพื่อนๆ sell ไป เอส แอล นะครับ วางไว้ที่ swing high นะครับ เราก็จะโดน เอส แอล หรือว่า stop loss ออกนั่นเองนะครับ เคสนี้คือเคสที่แพ้นั่นเองนะครับ อ่า มีให้ดูหลายๆเคสนะครับเพื่อนๆ อันนี้แพ้ไปแล้วนะครับ แพ้ไปนะครับ ก็จบวันไปก็ถือว่าเราได้กำไรมาหลายวันแล้วนะครับ ก็แชร์ให้ตลาดบ้างนะครับ เท่ๆไป จบวันอีกนะครับ เพื่อนๆทำอะไรต่อ High ของวันก่อนหน้าอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่นี่ เห็นไหม และ Low ของวันก่อนหน้าก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ขออนุญาตไม่ตีแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไปเบรกด้านบนนะครับ แต่จริงๆเพื่อนต้องตีนะครับ อ่า ตรงนี้มีการเบรกนะครับ ดูราคาปิดดีๆนะ ปิดสูงกว่าแล้วนะ อ่า เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะ sell หรือ buy ครับ เปิด sell นะครับ ที่ราคาแท่งเทียนที่มันปิดต่ำกว่าเส้นที่มันเบรกขึ้นไปเมื่อเช้าชัดเจนนะครับ ตรงนี้แท่งสีแดงลงมาแบบนี้นะครับ เปิด sell ได้เลย stop loss ไว้ที่ swing high ด้านบนนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่า ก็ ที พี สำเร็จไปอีกหนึ่งไม้ หลังจากนั้นทำอะไรครับ รอจบวันนะครับ อันนี้เก็บเงินไปแล้วนะฮะ เก็บเงินไปแล้วฮะ รอจบวัน ถ้าจบวันเมื่อไหร่ก็จะเป็น section break ขึ้นมานะครับ แบบนี้ จบวันเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ตีกรอบนะครับ ตีกรอบ high high อยู่นี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่แท่งนี้นะครับ high คือตรงนี้นะ แล้วก็อะไรครับ low ด้านล่างนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากตีก็ตีได้นะครับ ตี low ไว้เป็นกรอบ หลังจากนั้นเพื่อนลองดูราคาด้านบนดีๆนะครับ ผมก็มองว่ามันคงจะขึ้นไปเบรกนะครับ แล้วก็ไปเบรกสำเร็จแล้วด้วยจริงๆนะครับ เบรกขึ้นไปราคาปิดนะ เน้นราคาปิดนะครับ ปิดสำเร็จเรียบร้อย รอการ false break ลงมานะครับอ่า false break คือ อ่าจริงๆนะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าเป็นแท่งนี้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันเบรกแบบยังไม่ชัดเจนนะครับมันถึงว่าราคาปิดอ่ะของแท่งเทียนสีแดงตรงนี้นะครับ มันปิดต่ำกว่า high ของวันก่อนหน้าก็จริงนะครับ แต่มันนิดหน่อยนะครับ ผมอยากให้มันชัดเจนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอยากให้เข้าแบบที่มันชัดเจนแบบนี้ โอเคป่ะ เปิด sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็ stop loss ไว้ที่ swing high ด้านบน อ่าเอาเข้าแบบชัดเจนนะครับ ตรงนี้มันมินเมเห็นป่ะเพื่อนๆมันปิดบริเวณเส้น high ของวันก่อนหน้าเลยนะครับ ผมจะไม่ได้พิจารณาในการเทรดนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆได้ดูตัวอย่างไปทั้งหมดกี่เคสนะครับเนี่ย หนึ่งเคสสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดเคสนะครับในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะทำตามกันได้นะครับ ผมขอสรุปให้อีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับอ่าขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆมองหา high และ low นะครับอ่า high และ low ของวันก่อนหน้าอย่างเช่นบริเวณเคสนี้นะครับ high และ low ของวันก่อนหน้า หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆรอการเบรกขึ้นไปแล้วปิดได้สูงกว่าหรือต่ำกว่านะครับ อย่างเช่นเคสนี้มันปิดได้สูงกว่านะฮะเพื่อนๆปิดได้สูงกว่า แบบนี้มองว่าอะไรครับ เราจะต้อง รออีกแท่งหนึ่งนะครับ เพื่อเบรคหลอกนะครับ เรารอการเบรคหลอกนะครับ ก็ราคาปิดของแท่งถัดไปจะต้องปิดได้ต่ำกว่า high ที่เคยเบรกขึ้นไปนะฮะ แล้วก็เปิด sell ได้เลยคำนวณความเสี่ยงให้ดี stop loss วางที่ swing high หรือ low นั่นเองนะ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่า ชัดเจนนะครับ ปิดจบในวัน โอเคป่ะ บางวันอาจจะไม่ได้เทรดนะครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้ไปมีการ false break นั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้เล่นไปนะครับ พักไป หนึ่ง วันคงไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเทคนิคที่ดีนะครับ ไม่ได้เป็นเทคนิคที่เทรดได้ทุกวันนะครับ แต่เป็นเทคนิคที่ทำการบ้านมา และทำการเทรดตามแผนที่วางไว้ต่างหากนะครับ อย่าเข้าใจผิด โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจและก็นำไปทำการทดสอบนะครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เดือดจริงๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะฮะในการเทรดสั้น M สิบห้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับแล้วนำระบบนี้ไปทดสอบแล้วได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ